สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Night at ห้องเพื่อนนะ หรือหรือจะบอกว่าเป็นรายการไปดูการ์ตูน at ห้องเพื่อนดีเกนสำหรับในกรณีนี้
เออไม่รู้เหมือนกันครับ อืม การ์ตูนที่ตัดมาฉายโรงหนังถือเป็นการ์ตูนหรือเป็น ถือว่าเป็นหนัง ผมว่ามันไม่ใช่หนัง มันคือการ์ตูน
อืม
หมายถึงว่ามันมัน
เอาเป็น
มัน มันไม่ได้จบในองก์อะ เออ <chuckles>
ใช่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 ถ้าจะบอกว่ามันเป็นหนังเต็มเรื่องก็ก็ลำบากใจที่จะพูดอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกมันเรื่องนี้มันอยู่ในขอบเขตที่อารมณ์อร่วยกันได้แล้วกัน อ่า
มันเป็นการ์ตูนแล้วกันเนาะ
ซึ่ง ครับผมเอาเป็นรายการไปดูการ์ตูน at ห้องเพื่อนนะครับ กับกับ <laughs> การ์ตูนฉายโรงเรื่องล่าสุดนะ DanDaDan ภาคเนตรมารนะ
เราต้องร้องว่า ดัน ดา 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 ดัน
<laughs> ตัดเพลงเข้าไปไม่ได้นะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเค ซึ่งสำหรับในหนังเรื่องนี้ เอ้าไม่ใช่ต้องบอกว่าสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ที่ไปดูมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นคลิปเมาส์มอยหลังดูแล้วกันพูดความรู้สึกที่ไปดูมานะครับ อ่ะผมเองก็เพิ่งไปดูมาเก้นก็เพิ่งไปดูมาไหนเก้นเก้นคิดว่ายังไงบ้างกับการ์ตูนเรื่องนี้
เฮ้ย เราต้องตามหลัก Presentation แล้วเราควรจะพูดเรื่องดี ๆ ก่อนใช่ไหมครับผม งั้นก็
อ่า
<chuckles>
ก็ถูกครับ
ผมคิดว่ามันเป็นการ์ตูนที่ดีนะ หมายถึงว่า
เป็นแอนิเมชัน
สตูดิโอเนี่ย
ที่ดี
เออ ใช่ อ อนิเมะที่ดี ใช่ สตูดิโอ สตู สตูดิโอนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบลวก ๆ เหมือนบางสตูดิโออยู่แล้ว หมายถึงว่างานถึงมาแสงก็ดี สีก็ดี แล้วก็ยิ่งฉาก Evil Eye ที่มันต้องมีความแบบวับ ๆ แวม ๆ เหรอ แบบ แบบพริบ ๆ พับ ๆ อะ
อ่า มันต้อง
วิบๆ วับ ๆ อะ เออ
สับไปสับมาดูไม่ได้แบบ
เออ เล่น <unintelligible>
น่าไว้วางใจดูดูไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ใช่ ๆ ก็ ก็ถือว่าโอเค หมายถึงว่ามัน มันคือ มันคือขั้นดีอะแหละ แต่ว่าแบบ โอเค หมายถึงว่าถ้าคุณตามอนิเมะมาในช่วงชีวิตใกล้เคียงกับเราอะ คุณจะพบว่ามันมีอนิเมะบางเรื่องที่แบบไปสุดหลอดมาก ๆ อยู่แล้วอะ
อ่าอ่า
เออ เก็ตเปล่า
get get
เออ คือ ก็คือแบบ เช่น แบบดาบพิฆาตอสูรภาครถไฟนิรันดร์ อย่างเงี้ย โอ้โฮ ตอน Rengoku เจออากาสะนะ คือแบบคุณคิดดูดิ คุณดูแบบชื่อภาครถไฟอะ แล้วแม่งแบบ เหี้ย สู้ชนะแรม หนึ่ง แล้วเว้ย แล้วอากาสะแม่งโผล่มาพร้อมกับ บี จี เอ็ม สุด ข ขลังอะ คือแบบ โอ้ ซวยแล้วนี่มันสร้างขึ้นนี่นา เออ มันคือความรู้สึกที่มันแบบ roller coaster มาก ๆ อะ แต่ DanDaDan น่ะ ถ้าแบบ ถ้าคุณตามช่องเรามาตั้งแต่บุกเบิกนะ ไปดูที่ Spider-Man อะ คือผมจะบ่น Spider-Man มากเว้ย แม้ว่าคนจะชมอะ คือมันเป็นเนื้อเรื่องที่ดี
อืม
แต่ว่ามันขาดความเป็นหนังอะ มันขาดแบบ พอ พอฉายลงปุ๊บ เราอยากออกโรงมาด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องรอภาคต่ออะ คือถึงจะมีภาคต่อแต่อยากให้มันจบอะไรสักอย่างอยู่ในภาคนั้นน่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งทั้ง Spider-Man Into the Spider ชื่ออะไรนะ ไอ้ภาค สอง อะเนี่ยเออ
ใช่ใช่ Into the Spider-Verse
นั่นแหละกับ Into Spider-Verse กับ DanDaDan เนี่ย มัน มันไม่ satisfy ผมตรงนั้นน่ะ มันแบบ
อืม
มัน มัน มันขาดองค์ประกอบความเป็นหนังไปเนาะ แต่ถ้าแบบ เอ่อ เรื่องอื่นนอกจากเรื่องนั้นเลยอะ ภาพ แสง สี เพลง อะไร มันโอเคหมดเลยเว้ย แค่แบบว่า fulfillment ตอนออกจากโรงมันแบบ มันก็แบบ เออ แม่ง กูควรจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอนิเมะตัดฉายอะ แล้วมา เข้ามาทำไมวะ เดี๋ยวก็ได้ดูใน Netflix อะ <chuckles>
อ๋อ ความรู้สึกของเก้นเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เออ คือ ใช่ แต่ แต่ขอพูดอีกนิดหนึ่งนะ คือถ้าจะให้ตัดเทียบกับ
อืม
GQuuuuuuX อะ GQuuuuuuX ที่มันตัดแบ่ง สาม ตอนอะ มันยังดูมีความจบในองก์มากกว่านะ คือมันเล่าอดีต หนึ่ง ตอน อะ แล้วมันก็จบ อย่างน้อยมันจบ Care Battle รอบแรกอะ มันให้ เออ อยากรู้ว่าเดี๋ยวแม่งต้องมีต่อ อย่างน้อยแบบมันก็มีความเป็นองก์อะ ถึงองก์มันมันจะไม่ใช่เท่า
อ่าอ่า
เท่ากับการเป็นหนัง movie นะ แต่แบบผมรู้สึกว่าแบบหลายเรื่องมันทำน่าเกลียดและค้างเกินไป แบบดาบพิฆาตอสูรที่แม่งซอย สาม ตอนแรกมาฉายที่เราเห็นบ่อยๆอันนั้นคือน่าเกลียดมาก
เออ
มึงเรียกตัวเองว่าหนังได้ไง
อ่า
คือแบบผมคิดว่ามันคือแบบการ การปล่อย teaser แบบ แบบได้ตังค์อะ <chuckles>
อืม
เออ อย่างงั้นอะ แต่ว่าโอเค
โอเค
นอกจากนั้นมันดีหมดเลย แต่ผม ผมอะ พูดแบบพูดใกล้จบแล้วกันนะ เออ คือมีเพื่อนผม หนึ่ง คนที่เขาไม่ได้ตาม Manga DanDaDan แล้วเขาไปดูไอ้อนิเมะเรื่องนี้ในโรงอะ เขาชอบมาก เขาค่อนข้างประทับใจเรื่องนี้มาก
อืม
ซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่าชอบมาก เพราะคือมันดีแหละ มันดีมาก ๆ เลย แต่แบบคือถ้าเราเคยอ่าน Manga มาก่อนอะ เราจะรู้ว่า เฮ้ย มันมีเยอะกว่านี้เว้ย แล้วมันเล่าแค่นี้เองอะนะ มันแบบ เฮ้ย เฮ้ย กั๊กไว้ไหนวะ นี่อย่าบอกนะว่า สิบสอง ตอนจะจบแค่ Evil Eye อะ <chuckles>
อืม
เออ ผมรู้สึกว่า pace มันช้า แต่ว่า หมายถึงว่าช้าถ้าเทียบกับ Manga นะ แต่ว่ามันก็ดูเพลิน ๆ แล้วกัน หนึ่งร้อยสาม นาทีมั้งที่ผ่านมา สำหรับผมก็เป็น เอ average นะ เจ็ด เจ็ดแปด เต็ม สิบ อะ คือไม่ได้รักมาก แต่ว่ามันก็แบบ ก็ ก็มันเป็นอนิเมะ สาม ตอนแรกอะ มัน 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 มันไม่จบอะ มันแบบ เออ <chuckles>
โอเคเข้าใจได้ ในส่วนของผมเนี่ยคือ มันอาจจะตรงข้ามกับเกณฑ์นิดหน่อยเพราะว่าหลักการหลักเกณฑ์ในการให้คะแนนของผมอ่ะส่วนใหญ่มันจะ ผันผวนตามความคาดหวังซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยก่อนผมเข้าโรงอ่ะผมค่อนข้างจะคาดหวังกับมันไว้ต่ำมาก เพราะเหมือนผมก็เมาส์กับเกณฑ์นี่แหละว่าเออไอ้การ์ตูนไอ้หนังเรื่องเนี้ยที่มันเข้าเนี่ยมันทำถึงไหนเกณฑ์ก็เหมือนบอกว่าเออมันทำไม่จบด้วยซ้ำพี่มันทำไม่จบ <coughs> Evil Eye ด้วยซ้ำผมก็แบบโอเค ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตัดน่าเกลียดกว่านี้ด้วยซ้ำอ่ะ พอเข้าไป <laughs> พอเข้าไปดูในโรงแล้วมันแบบ เออมันก็ ไม่ได้แย่เท่าที่ผมคิดหลายๆอย่างมันก็ทำออกมาได้อย่างลงตัวในในความรู้สึกของผมอะอย่างน้อยๆมันจบจบปม ที่สู้กับเนตรมารแล้วมัน
หนึ่งเล็ก ๆ เออ
เออแต่แล้วมันก็ค่อยไปเปิดปมว่ามันจะแบบเป็นปัญหาต่อเนื่องทีหลังเลยเออมันจบปมกับเนตรมารมันจบปมกับไอ้ไส้เดือนมองโกเลียแต่ว่ามันจะไปปัญหากับภูเขาไฟต่ออย่างเงี้ยอ่ะตัดตรงเนี้ยผมก็ยังพอทำใจ ซึ่งมันเข้าใจได้นะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดอะภาพจำตอนผมนั่งอ่านไอ้ arc เนี้ย มันนานมากนะ <laughs> มันยาวมากเลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
มันยาว มันยาวมาก มันยาวมาก
เออผมก็เลยคิดว่าโอ้ทำ
มันยาวมากจนผมคิดว่า คือ คือผมทำใจไว้แล้วว่ามันคงไม่จบอะ แต่ว่าแบบ
อืม
<chuckles> มัน มัน มันด้วยความที่มันยาวมากไง อย่างน้อยก็คาดหวังให้เยอะกว่าเนี้ย
อืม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  แต่ผมรู้สึกว่า ไม่ไม่แน่ใจคือผมไม่ค่อยได้ย้อนอ่านอันนั้นเท่าไหร่อ่ะก็เลยจำไทม์ไลน์เป๊ะๆไม่ได้แต่ผมว่ามันมันก็เกือบเกือบจบแล้วมั้งเกือบเกือบจบภาคนี้แหละอ่าถ้าเป็น
อืม
anime ก็อาจจะประมาณแบบตอนสองตอนอะไรเงี้ย
เฮ้ย เหรอ ผมว่า สี่ อะ เดี๋ยวมีย้อนอดีตอีกนะเว้ย
ย้อนอดีตไหนอะหมายถึง ไอไอ
มันย้อน มันย้อนเยอะเปล่า
ไอไอ
มันมันมีย้อนอีกรอบหนึ่งเปล่า จำไม่ได้
ไอที่เกณฑ์พูดถึงนี่คือมันมันยิงยาวไปถึงไหนหมายถึงมันยิงยาวไปถึงแบบปราบไอตัวเนตเนตมาเลยไหมหรือว่าจบแค่ในหมู่บ้านนี้
ไอ้เด็กอะ อ๋อ จบปราบเนตรมารไง
โอ้ถ้าจบปากไม่มานี่ยาวแล้วไหนจะไปแบบไปเล่นมุกรันมาที่บ้านอีกอะ <laughs> ใช่ปะ
คือผมว่า สิบสอง ตอนก็ ก็อาจ ก็อาจจะจบ Ranma ที่บ้านเลยอะ
อืมอืมก็จะไปจบที่ ตรงนั้น เฮ้ยจริงเหรอจบแค่เออแต่เล่าเล่าต่อจากนี้ก็ยากแล้วเล่าต่อจากนี้ก็ยาวนะ เล่าต่อจากนี้นี่ก็จะไป
เดี๋ยวมันจะเป็น อาร์ก อาร์ก The Great Kinta ไง
เออไปทั้ง
อาร์ก Wamura แล้วเปล่า
วามูล่าไปทั้ง The Great Kinta แล้วก็อาจจะยาก โอเคแต่ถ้ากลับมาในส่วนของ The Movie อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันมีการพัฒนาจากภาคหนึ่งนะเกณฑ์คิดว่าไง
ก็หนัง เออ
ผมรู้สึกว่า movement ต่างๆ action ต่างๆอ่ะมันทำออกมาได้
ดีขึ้น ๆ
ดีขึ้นเออ มันดูมีลูกเล่นมากขึ้นอ่ะ
เพราะภาคหนึ่ง เขา เขา เขาอาจจะรีบเข็นไปหน่อย หมายถึงว่า ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เกี่ยวไหม คือผมสังเกตมาสักพักแล้ว หมายถึงว่าผมเพิ่งได้ ได้สังเกตแล้วกันว่า การ์ตูนบางเรื่องอะ หรือหนังบางเรื่องอะ ดูใน โทรศัพท์ ดูใน iPad ดูใน Mac อะ กับดูในทีวีแพง ๆ อะ แม่งสวยไม่เท่ากันเว้ย
อืมอืม
เออ คือผม ตอนบินมาเนี่ย ผมดูสาธุใน iPad ใช่เปล่า แล้วผมดูแบบ สาม ตอนจบใน ในทีวีที่บ้านอะ ดูในทีวีที่บ้านภาพสวยกว่าเยอะเลย ภาพเกรดสีอะไรสวย สวยกว่าเยอะเลย
อืมอืม
เออ ผมคิดว่าสิ่งนี้มันเกี่ยวด้วย คือมันดีกว่าเพราะเราดูในโรงด้วยหรือเปล่า ที่จอมันแพงกว่าจอคอมเราตอนเราดู
อ่า เข้าใจได้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบหนึ่งของ
คิดว่าคิดคิดว่าเกี่ยวเปล่า?
เกี่ยวเกี่ยวคิดว่าน่าจะเกี่ยวอยู่แล้ว สีมัน มันดูโดดเด่นดูเด่นชัดขึ้นเยอะเลยอะถ้าเทียบกับที่เรานั่งดูกันเองในแบบมือถืออะไรเงี้ย ผมผมจำได้เลยว่าตอนดูภาคหนึ่งอะ
อืมใช่
ช่วงตอนแรกๆอะผมแบบแยก แยกโทนสีแยกเฉดสีอะไรไม่ได้ขนาดมันจะเห็นเป็นภาพใหญ่ๆภาพเดียวมากกว่าโอเคภาพนี้สีแดงปาดทั้งภาพอะไรเงี้ย แต่พอไปดูในโรงอะมัน มันเห็น layer ที่แตกต่างอย่างชัดเจนอะ
อืม
อืมตรงจุดนั้นผมก็เลยคิดว่ามันก็เป็นอาจจะเป็นข้อที่พูดได้หรือเปล่าว่านั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ถ้าไปดูในโรงได้ก็ไปดูก็ดีอะผมว่ามันประสบการณ์ที่ดีเลยนะสำหรับผมอะอืมสำหรับผมผมรู้สึกว่าคุ้มค่านะคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเวลาที่ผมไปเสียกับไอ้เรื่องเรื่องเนี้ย
ผมก็คุ้มเหมือนกันครับ เพราะผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรทำ คือมันไม่ใช่ความรู้สึกแบบออกมาผิดหวังอะ
อืมใช่ใช่ใช่ แต่แน่นอนว่าอย่างที่เกณฑ์บอกมันด้วยความที่มันไม่ใช่แบบ อะไรอะแอนิเมชันที่ทำมาเพื่อจะเป็นภาพยนตร์ อย่างเดียวเท่านั้นแหละมันคือแอนิเมชันฉายรายตอนนี่แหละแค่มันเอามาแพ็ครวมกันแล้วก็ฉายรวดเดียวเป็นหนังอะมันก็คงจะคุณภาพ สู้กับหนังสู้กับแอนิเมชันที่แบบทำออกมาเพื่อเตรียมตัวจะเป็นหนังเดี่ยวๆอยู่แล้วเออทำไม่มันคงสู้ไม่ได้หรอก
ตรงใจภาพยนตร์ เออ ขอกลับมาบ่น
แต่อย่างนั้น
Into Spider-Verse อีกนิดหนึ่งได้ไหม?
อ่าได้ ไหนๆอีกภาคต่อมันก็จะออกแล้ว
เอ๊ย ไอ้ฉากที่มันรวม รวม ที่มันรวมตัวจะไปสู้อะ แล้วแบบจบขึ้นเลยอะ แค้นนะเว้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออคือคือแบบแม่ง
มัน
คือแม่งเพิ่ง คือแม่งเพิ่ง build เสร็จอะ ใช่ไหม ไอ้ไอ้ Peter Parker เวอร์ชันเปิดถอดหน้าเพิ่ง
อืม
build เสร็จอะ แล้วแม่งเดินเข้าประตูมิติไป แล้วแม่ง end credit ขึ้นอะ กูแบบ กูอยากต่อยเบาะด้านหน้ามาก ถ้ามันมีคนอยู่อะ <chuckles> คือแบบ เฮ้ยจารย์
อ่า
นึกว่าอย่างน้อยให้สู้สักแป๊บก่อน อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือมัน
เออ มัน โอ้โฮ เซ็งอะ
มัน
<chuckles>
มันไม่ค่อยจะใช้คำว่าไงดี ใช้มันไม่ค่อยจะทำตามสิ่งที่หนังตามขนบควรจะเป็นนะ ก็คือจบ
เออใช่
จบหนังจบก็จบไปทิ้งความรู้สึกเราไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ มาบิวเราไว้แล้วก็ปล่อยเราไว้แค่ ปล่อยเราไว้กับการที่เรายังรู้สึกแบบ
เออ ใช่ ๆ
รู้สึกคึกอยู่อะไรเงี้ย
เออ คือเหมือนกับ Endgame เอ่อ กับ Infinity War มัน มันต่อกันใช่เปล่า แต่มันก็แบบไม่ได้รู้สึกไอ้แบบว่า เฮ้ย เหี้ยเอ๊ย เล่นอย่างงี้ได้ไงเนี่ย เก็ตเปล่า แบบ Infinity War มันก็จบ
อืม
ที่แบบ Blip ใช่เปล่า
ใช่
เออ มัน มัน มันรู้สึกคนละแบบอะ
มันก็ยังจบแบบ จบในตัวหนังของมันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วค่อยเล่า Consequence ต่อในหนังภาคต่อก็ได้ อย่างงั้นน่ะ ผมเลยแบบ
อืม
แต่ว่าอันนี้ อันนี้ น ค่อนข้างนอกเรื่องเนาะ เพราะ DanDaDan มันเป็นอนิเมะแบ่งตอน ซึ่งเราก็ทราบดีก่อนเข้าไปดูอยู่แล้ว เออ แต่ Into the the Spider-Verse นี่แบบไม่มีใครพูดถึงจุดนี้ได้ไงวะ
ใช่
หรือพูดแล้วโดนด่าจนต้อง จนต้องลบเมนต์ไปแล้ววะ เพราะหนังทุกคนชอบมากไง
อืมคิดว่าเท่าที่จำได้ตอนนั้นก็มีคนพูดนะมันก็เป็นกระแสแบบเอออันหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ มันไม่เสร็จอ่ะมันไม่ใช่หนังเรื่องนึงเต็มๆอ่ะมันเป็นเหมือนแบบหนังครึ่งเรื่องซะมากกว่า อะไรทำนองนั้นก็เหมือนจะมีคนพูดนะ
อืม นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณที่พูดให้ครับ
อืม นั่นแหละนะ เออแต่ด้วยความที่ดันดันดันอ่ะ ผมก็เลยอยากจะชมมันในฐานะที่ว่าเออในฐานะ การ์ตูนสามตอนที่มันเอามาต่อรวมกันแล้วฉายโรงอ่ะเอออันเนี้ยทำออกมาได้ดี ตอน เริ่มเรื่องก็มี recap ให้ให้ดูบ้าง แต่ว่าผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ work นะไม่ work สำหรับคนที่มาดูใหม่ แบบใช่ไหมผมรู้สึกว่าคนมาดูใหม่ดู recap แค่นั้นก็คงไม่เข้าใจเรื่องราวเท่าไหร่หรอก มันจะ work กับคนที่แบบ
<chuckles> ไม่น่า
เออดูดูซีซั่นหนึ่งไปสักพักแล้วอะ
ดูภาค หนึ่งมาก่อนแล้วก็จำได้บ้างอะ
แล้วก็แบบอ๋อโอเคใช่ใช่ใช่มันมีฉากเด็ดๆพวกนี้แล้วก็เริ่มดูต่อได้เลยจากกับตอนจบของซีซั่นหนึ่งอะ
อืม
อืมคืออย่างน้อยมันไออันเนี้ยมันเริ่มสวยและจบสวย แบบอย่างว่ามีต้นมีปลายอะ ถ้าสมมุติให้เปรียบเทียบกับกรณีคล้ายๆกันก็อย่างเช่นแบบตอนที่ดาบพิฆาตอสูรมันเอาสองตอนท้ายของซีซั่นสองเอ้ยเออสองท้ายของซีซั่นสองกับตอนแรกของซีซั่นสามมาฉายอ่ะอันนั้นไม่มีความแบบ ไม่มีความพยายามจะเกี่ยวข้องไม่มีความพยายามจะทำให้มัน smooth ด้วยซ้ำอ่ะคือกูต้องมานั่งดูเพลงเปิดนั่งดูเพลงปิดในโรงด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> คิดดูดิ
อืม
นั่นแหละครับอย่างน้อยผมก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเรื่องนี้มันทำออกมาก็มันก็ใส่ใจกว่า กรณีก่อนๆหน้าอยู่นะถึงมันจะเป็นแบบ การแพ็ค ออกมาเล่าอย่างเงี้ย แต่เออแต่พอพูดไปมาอย่างนี้ผมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะผมว่าภาคหนอนน่ะ มันมันมีศักยภาพมากพอที่จะทำเป็นอนิเมะเอ้ยมีศักยภาพมากพอที่จะทำเป็นหนังเดี่ยวๆปะเกณฑ์คิดว่าไง
จริงก็เหมือนกัน คิดว่าจริง ๆ แล้วมัน อะไรนะ ยืดหรือทำให้แบบมัน cinematic ได้มากกว่าเนี้ย
อืม ผมรู้สึกว่ามันทำให้กระชับแล้วก็ยืดเนื้อเรื่องออกไปให้มันแบบครบถ้วนไปเลยอ่ะ ผมว่ามันทำได้นะ
เหมือน เหมือน เหมือนที่เราได้เห็น Rengoku ฟาดกับ Akaza ตั้งเกือบ ๆ ยี่สิบ นาที ทั้ง ทั้ง ๆ ที่ใน ใน Manga แทบจะแบบ Rengoku แพ้เร็วมากนะใน Manga
อืมในมังงะนี่น่าจะประมาณแบบตอนเดียวอะถ้าจำไม่ผิดนะ
เออ มัน มัน ท มันมีวิธีหลายวิธีในการเล่า แต่ไม่เป็นไรอะ เราเคารพเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็บอกตั้งแต่แรกว่ามันไม่ใช่
อืม
movie มันเป็นแบบ สาม ตอนแพ็กอะ <chuckles>
ใช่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 ก็คือไม่ได้ใช้คำว่าดีไม่ได้จะ discredit ไม่ได้จะบอกว่าสิ่งนี้ไม่ดีแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเสียดายมากกว่าเพราะว่า arc หนอนอะ arc หนอนมันสนุกมากด้วย arc ไอเนตเนตมาเนี่ยถ้าถ้าที่จำได้ตอนผมแบบยอมแบบอดหลับอดนอนนั่งอ่านเลยอะ
มันสนุกมาก มัน เรา ผมติด DanDaDan เพราะว่า อาร์ค นี้เลย
อืม นั่นแหละครับก็เลยค่อนข้างน่าเสียดายที่มันถูกทำออกมาเป็น หมายถึงไหนๆก็เอามาฉายโรงทั้งทีมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบภาพยนตร์เดี่ยวอ่ะมันออกมาเป็น การ์ตูนสามตอนแพ็ค แต่ก็ยังดีที่มันแพ็คออกมาอย่าง เรียกว่าไงเห็นอกเห็นใจผู้ชมนะฮะ <laughs> ไม่ไม่ถึงกับแบบ
ถือว่ายัง ถือ ถือว่ายังเคารพกันบ้างที่เสียตังค์ไปดู
ใช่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 อย่างน้อยคนไปดูถ้าคนแบบถือว่าไปดูในฐานะหนังเรื่องนึงอ่ะก็ก็พอทำใจอ่ะไม่ถึงกับแบบ ไม่ถึงกับเกลียดอ่ะอืม
อืม โอเคครับ งั้นประมาณนี้ไหม
ใช่ใช่คิดว่าโดยโดยคร่าวๆประมาณนี้แหละ
ผมว่าโอ้ย จะคุยเนื้อหาอะไร จะ
แล้วแล้วก็
จะเออ จะคุยเนื้อหาเดี๋ยวเราก็ได้ดูเนาะ สาม ตอนแรก
ใช่แล้วก็ ถ้าให้พูดอีกหน่อยผมรู้สึกว่าอย่างน้อยมันเป็นเทรนด์ที่ดีผมรู้สึกว่ามันพัฒนามาจากภาคหนึ่งอย่างที่บอกไปในเรื่องแบบแอนิเมชันในเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆอะไรเงี้ยคือเรื่องเรื่องสีเรื่องเสียงอ่ะมันอาจจะ มันอาจจะเป็นข้อได้เปรียบของการไปดูในโรงแหละแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องการเคลื่อนไหวเรื่องฉากต่อสู้ต่างๆอะไรเงี้ยผมว่ามันมีเพิ่มขึ้นมาจากภาคหนึ่งเยอะ แล้วมันทำออกมาได้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นผมรู้สึกว่าภาคหนึ่งมันมันเน้นโชว์ท่าโชว์ภาพมากกว่าอะไรเงี้ย อืม อันนั้นเป็นใน feeling ของผมนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วกันขอทิ้งเป็นประเด็นสุดท้ายก็คือบทสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์ของผู้กำกับนะครับถ้าหากว่าใครไปดูใน อ่าใน โรงภาพยนตร์ก็จะได้รับชมบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับด้วยทั้งในตอนเปิดเปิดเรื่องแล้วก็ตอนท้ายปิดเรื่องก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างจะทุ่มเทกับ อ่า production นี้มากขนาดไหนมันเป็นผลงานที่เออได้รับการใส่ใจมากขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลงการเลือกสี
งั้นนี้
การหากิมมิคต่างๆมาใส่อะไรเงี้ยผมแบบโอ้ดีจังเลยผลงานที่ได้รับการใส่ใจดีขนาดนี้ทำไมการ์ตูนเรื่องโปรดกูแม่งไม่ได้อย่างนี้บ้างวะเศร้าอ่ะ
อืม การ์ตูนได้เปิดคุณขึ้นต้นด้วยคำว่า ซา ลงท้ายคำว่า เด หรือเปล่าครับ?
ครับนั่นแหละครับ นะก็ เป็นปมนะเป็นปมผมเข้าใจแล้วว่าแฟนคลับวันพีซเขาโกรธอะไรกัน
เฮ้ยแต่ว่า ผมแม่งผมผมแม่ง ผมแม่งเริ่มรู้สึกแล้วอะว่า เดี๋ยวพอ DanDaDan mass ผม ผมจะเบียวไม่ตามแม่งแล้ว อืม mass แล้ว เราจะไปตาม Manga นอกกระแสเพื่อ
<laughs>
เพื่อความเท่
อ๋อคือก่อนหน้านี้ดันดันดันอ่านก่อนมันเท่ไงมันแบบเหมือนเราเจอเจอเพชรในตมอ่ะ
เออ แบบ เฮ้ย แบบ เพชรเม็ดงาม
เออ
เออ แบบ เฮ้ย พวกคุณน่ะไม่เคยอ่าน DanDaDan เราเคยอ่าน เราต่างกันว่ะ <chuckles>
<laughs> ไอ้นี่ไงมันมีมีมที่บอกว่าแล้วก่อนที่เรื่องนี้จะแมสผมอยากจะประกาศว่าผมอ่านเรื่องนี้มาก่อนครับนะ
ก็ประมาณนั้นสำหรับ DanDaDan สำหรับผมนะ คือผมตามมานานมากแล้วแบบ เออ ค่อนข้างประทับใจแหละ
อืม
แต่อาจจะแบบ เอส เอ็ก คือแบบ คือผมสงสารทีม Animator นะ คือ รู้ทั้งรู้อะว่ามันทำให้ดีเท่า Manga ยากอะ เพราะภาพแม่งเวอร์อะ แต่แบบ
ใช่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 
มันก็คาดหวังไปแล้วอะ มันคาดหวังไปแล้วอะ
เออ
<chuckles>
ผม อยู่ตรงจุดตรงกลางแล้วกันคือผมไม่ได้คาดหวังกับให้มันทำมาได้ เท่ากับมังงะเป๊ะๆขนาดนั้นแต่อย่างน้อยนำเสนอแล้วกันขอขอคาดหวังว่าฝ่าย anime เขาจะหาวิธีนำเสนอได้ออกมาน่าสนใจอย่างน้อยๆก็ไม่ไม่ทิ้งลายอ่ะไม่ทำออกมาเสียของอ่ะเออ
เออ มันก็ต้อง trade off อะนะ ไอ้เรื่องอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ผมก็
นะ ก็ประมาณ
เออ จะอธิบายความรักที่มีต่อการ์ตูนเรื่องนี้ก็ยาวเหยียดนะครับ
ครับแต่อย่างน้อยสำหรับการเมาท์มอยหลังจากดูไอ้เรื่องเรื่องนี้เนี่ยก็คือ ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคา น่าเสียดายนิดหน่อยแต่ว่า
และไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เปิดเผยเนื้อหาสาระเลย ไม่ได้ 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 ไม่ได้มีสปอยล์เลย เพราะว่ามัน เพราะว่ามันไม่จบ
อืม
มัน มัน ไม่ได้ ไม่ได้สปอยล์อะไร <laughs>
ใช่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  คือถ้าสมมติใครอ่านมาก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ ก็รู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงอะนะ
มันก็แบบเนี้ย เออ มาดูมาเสพภาพฟิน ๆ
ใช่ใช่ใช่โอ้แต่ <laughs> ผมเพิ่งนึกถึงประเด็นหนึ่งอันนี้ขอโทษแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกตอนดูตอนท้ายๆตอนอ่ะมันจะแบบไอ้นั่นของจีจี้อะไอ้นั่นของจีจี้แม่งเด่นมากเลย <laughs> มันมันจะพุ่งเข้าหน้ากูให้ได้เลยวะ ผมก็เลยแบบ
<chuckles>
เออนะก็
เซอร์วิซ เซอร์วิซ เซอร์วิซ
ก็ก็เข้าใจแหละคือแบบ <laughs> แบบ มันก็ต้องใส่อะไรไปบ้างอะไรเงี้ยหรือจะให้ ให้เนตรมารมันใส่ชุดดีๆมันก็จะดูไม่ขลังไงแต่แต่พอมันเหลือแค่นี้แล้วแบบมุมกล้องมันยิ่ง เน้นสักขนาดนั้นเลยผมก็จะ <laughs> มันก็นะ จากจะซีเรียสจากจะรู้สึกอินกูก็แบบกูก็นั่งขำแทนอ่ะ
<chuckles>
อืมเป็นอย่างนั้นไปแทนอ่ะ
นั่นแหละครับ ระวังติดเหลืองคลิปนี้
เอ้ยไม่เราแค่บอกว่าไอ้นั่น
<chuckles>
เราไม่เราไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรอะ
มือ มือ
มือเออนั่นแหละนะ โอเคสำหรับการเก้นมีอะไรอยากเสริมไหมประเด็นประเด็นอีกกับ
ก็
ตัวภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ ร รอดู anime ดีกว่าเนาะ จะได้ดูว่ามันไปถึงไหนนะครับ
อืม
แต่ผมว่าก็จบแค่เล่นไม้แหละ เพราะว่าอย่างที่พูดว่า อาร์ค วา Vamola ก็ไก๊ไกล
ใช่ถ้าผมว่าถ้าไปอาร์ความูล่าต่อต้องลุ้นให้มันแบบยี่สิบสี่ตอนอะแล้วยี่สิบสี่ตอนน่าจะไปจบแบบค้างคาด้วย
อาร์ค Vamola ยาวมากนะ ย้อนอดีต Vamola น่า
อืม
น่าจะ สาม ตอนแล้ว
ใช่ใช่ใช่อย่างมากก็คงไปจบที่ได้เห็นแบบไอ้นั่นอะ เกรทคินตะ ได้เห็นอุลตร้าแมนต่อยกับก็อดซิลล่า
โคตร โคตรแซวไปเรื่อยอะไอ้เรื่องเนี้ย
<laughs> จริง แล้วก็อืม อะไรนะผมจะพูดอะไรนะ อ๋อแต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่า มีเวลาว่างแล้วก็มีทรัพยากรมากพอนะครับผมแนะนำว่าไปดูในโรงภาพยนตร์ก็ถือว่าเป็นข้อเป็นข้อที่ดีเหมือนกันอย่างที่บอกไปว่ามันมีจุดจุดบางจุดเหมือนกันที่เราจะได้รับจากการที่ไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นอะไรเงี้ย ถ้าไหนๆคุณรู้สึกว่าอยากจะเสพเรื่องนี้ให้มันเต็มข้อล่อเต็มที่ไปเลยอะ
อืม
ไปดูก็ดีเหมือนกัน ผมว่าคุ้ม อืม
นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ประมาณนี้แล้วกันครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันหลังจากหนังเรื่องใหม่เข้าอะครับ
ครับ
ช่วงนี้หนังเข้าเยอะใช่ไหม Summer เนี่ยเออ
เยอะมากโอ้โหผมเล็งไว้แบบผมยอมเติมอื้อๆเลยอะว่า
น่าจะได้เจอกันบ่อย ๆ
<laughs> คือหนังหนังที่เล็งไว้ดูเยอะมากเรื่องนึงที่ผมรอรอมานานมากๆก็คือเมแกนสองเกนได้ดูปะ
ไอ้ที่ภาคแรกมันเป็นหุ่นอะนะ ใช่เปล่า?
ใช่ใช่
ไม่เคย ยังไม่ดูภาคแรกเลย
มันคือ เอ ไอ คลั่งเลย แล้วภาคสองมันมันคือมันมันมีคนเอาโมเดลตัวแรกที่คลั่งอ่ะเอาไปลงเอาไปผลิตเป็นสินค้าตัวใหม่แล้วมันต้องให้ไอตัวโมเดลตัวเดิมอ่ะตามจับ
เฮ้ย
ตัวใหม่
อ้าว
ทำนองนั้นนั่นคือในเรื่องของภาคสองจากตอนแรกมันเป็นแบบ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย พล็อตอย่างรั่ว
หนัง sci-fi horror ภาคสองมันเป็นแบบน่าจะเป็น sci-fi action ไปแล้วอ่ะมันไม่ horror แล้วอ่ะภาคสองอ่ะ
<chuckles> ให้แบบว่าเรา เดี๋ยวเราจะมี Fantastic Four ใช่ไหม ที่จะอันใกล้เข้า
เออใช่มีแฟนตาซีมีซูเปอร์แมนมี
ซูเปอร์แมน
Jurassic World ด้วย
จริงเหรอ
เก้นเก้นดูไหม
ยังไม่จบอีกเหรอ?
ยังเป็นภาคใหม่ Jurassic
ดูแต่
Jurassic World อะไรสักอย่างเออ
Rebirth อีกแล้ว จะ re จะ re ให้ได้เลยเนี่ย Rebirth เนี่ย จะ re จะ re ให้ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ยอมจบเลย
ก็มันขายได้แต่หลังๆมันจะไม่เป็นไดโนเสาร์มันจะเป็นสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์แล้วถ้าโยมเห็นนะ
เออ อือ โอเค
โอเคนั่นแหละก็คิดว่าคลิปคลิปแบบว่าคอนเทนต์หนังคงมารัวๆนะครับช่วงนี้ เฮ้ยหนังไทยอะหนังไทยมีอะไรบ้างปะช่วงนี้
เออ ถ้าตอนนี้ที่โชว์อยู่เลย ก็คือเรื่อง Attack สิบสาม ครับ
โอ้เอ้ยเกนจะไปดูเปล่า <laughs> เกนจะไปดูเปล่า
มัน Horror อะสิ ดูกับใครอะ Horror อะ
เอ้ยแต่ว่ามิวไม่ใช่มิวนิกพูดผิดแต่ว่าอาไอเล่นไม่ใช่เหรอ
เออ แล้วจะดูกับใครอะ ฮะ
เงอ
ไอ้ คือ คือแบบ คือพี่ฟังผมนะ
อ่า
นี่แบบ Fun Fact สำหรับผู้ดูนะครับ ไม่ ไม่เกี่ยวนะ ใครมาฟัง DanDaDan ปิดคลิปไปเลย คือ คือเพื่อนผู้ชายผมที่หาดใหญ่อะ ทุก ทุกคนแม่งกลัวผีเว้ย ทุกคนแม่งแบบชายแพ้เตะบอล "เฮ้ย ๆ มึง มึงส่งบอล ส่งบอล" แล้วแบบวันเนี้ยขับ ขับผ่านซอยคุณยายสปีด คือเป็นซอยที่แบบเขา เออ จำ เคยได้ยินเปล่า คุณยายสปีดหาดใหญ่อะ
อืมอ่ะ ไม่เคยแต่ว่าโอเค
แบบคุณยายเคยข้าม เดิน เดินข้ามถนนแล้วแบบมีรถชนตาย อย่างงั้น ใครที่ขับรถในซอยเนี้ยจะแบบ ห้าม ขับแล้วห้ามหันหลัง ไม่งั้นจะเจอคุณยายเกาะเบาะมา จะนั่งซ้อนท้ายด้วย
อืม
เออ แล้วทีเนี้ยขับไปซอยนั้นน่ะ
อ่า
เตะบอลเสร็จอะ ขับซอย ขับเข้าซอยนั้น เพราะมัน เพราะมันโผล่มาร้านอาหารใกล้ ๆ ไง <chuckles> เหี้ย เพื่อนบอก "มึงอย่าหันหลัง มึงอย่าหันหลัง มึงขับไป <chuckles> แบบชายฉกรรจ์
<laughs> เอา
เจ็ดแปด คนอะ กลัวผีจัด ๆ <chuckles> ไม่ไหว
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไง ลองชวนแม่ไปดูอะลองชวนแม่ดู
เออ <chuckles> ไม่ <chuckles> เรื่องอะไร
<laughs> เอาไปโถเอ้ย
<laughs>
โอเคก็นะ
โอเคครับ
ถ้าคือนั่นแหละด้วยด้วยความที่ช่องเรากลัวผีกันทั้งคู่เนี่ย <laughs> ก็ก็คอนเทนต์หนังผีหนัง horror หนัง thriller ก็อาจจะ ไม่ได้มีมารีวิวเท่าไหร่
แล้วแล้ว ไม่ ไม่ แล้วเรา เรา เราจะวิเคราะห์หนังผียังไง แบบ อุ๊ย น่ากลัว มากครับ <chuckles>
เอ้ยผมว่ามันมี
มันจะกลายเป็นเดี่ยวไมโครโฟนอะสิ
คนคนคนดูแบบเรียกว่าไงดีคนดูหนังผีบ่อยๆเขาก็น่าจะมีจุดที่เขาเล็งกันแหละแบบแนวทางการหลอกใหม่ๆอะไรเงี้ยการบิวบรรยากาศก็คงมีแต่เป็นผมผมเข้าไปดูผมก็ดูไม่รู้เรื่องอ่ะผมก็ปิดตาปิดหูอ่ะ
อืม ดูผมก็บอกได้แค่ว่า บอกได้แค่ว่า น่ากลัวครับ อ อันนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไรครับ อันนี้ โอ้ น่ากลัวมากๆ
อืม
ก็ได้แค่นั้นแหละเนาะ เออ
ครับก็คงได้แค่นั้นแหละ
งั้นก็ไว้แค่นี้กันครับ
งั้นก็ สำหรับ เรียกว่าไงดี พูดคุยกันหลังดูนะครับอ่าดันดาดัน episode เนตรมารนะก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ถือว่าเป็นคลิปอ่ามานั่ง พูดคุยกันไปเรื่อยแล้วกันนะไม่ได้แบบจะมานั่งรีวิวอะไรกันจริงจังหรอกนะ ถ้าหากว่าใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ชอบกดไลค์ถ้าจะแชร์ก็แชร์ได้หรือจะไปเป็นนายทุนให้พวกเราก็ได้นะครับ
ครับ เราตอบทุกคอมเมนต์นะครับ
แต่
ก่อนดัง
ใช่ ก่อนดัง <laughs> ก่อนที่มันจะ mass ถ้า mass อาจจะต่อไม่ไหวนะแล้วก็ท้ายที่สุดของท้ายที่สุดนะครับก็คือขอบคุณทุกคนมากที่ยังอยู่ถึงจุดๆนี้ไว้มาพูดคุยกันใหม่ในประเด็นถัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ